สุดยอดบรรยากาศคือเก่าครับห่านแม่น้อมห่านของปลาปลาโขงลูกค้าเพิ่นหลายคือเก่าพี่น้องครับตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์ครับบ้านหัวนาตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีบ้านเฮาครับ บรรยากาศตลาดเช้าบ้านหัวนาครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดเช้าบ้านหัวนาครับตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีบ้านเฮา ขายดีกว่าหมากมันเพิ่นตัวเนี่ย นอกกล้วยหอมทอง ทางเขาเลยครับ ขายดีกว่าหมากมัน เพิ่นขายนอเท่าไหร่ครับเนี่ย
หน่อละ25
นอละ25หอยคือพ่อซื้อเถอะ
อิหยัง
ซื้อ25 บาทหน่อหนึ่ง
ต้นหนึ่งต้นละ20ก็มี 25ก็มี
โอ้ บ่
หารอนั่นคิดร้อยเดียว
อันเห็นข้างเรือนเรามาปลูกในหำ15หวีมีแต่แบบจั่งซี้
ครับ
เลาซื้อมาหน่อละ20
จะแม่นพ่อซื้อ
สวนเขาเจ้า
เอาบ่ล่ะเฮา
เอาโลดอีหล่าไปลองเบิ่งจักต้นสองต้น โพดอีหลีเด้อแม่จนสะออนเอาแม่คำ อยู่ข้างเรือนเรานั่นเลาเอามา
เอ้า อันผู้ใดล่ะ สวัสดีครับผมนอกล้วยหอมทองเนี่ย
หอมทองเท่าใดเพิ่นขาย
25 บาท
25 บาท
จังว่าคือเพิ่นตะเสือแต่เบาต้นกะ
20 บาทก็มี
เพิ่นจอบๆซองๆอยู่
สิเอาหน่อมันบ่ได้กินง่ายนะเอาหน่วยมันเป็นหยังล่ะ
<laughs> เอาวะ พาพี่น้องครับรอเขาไปเบิ่งบรรยากาศด้านในเช้านี้ฝนบ่ตกครับแต่ว่าก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าเพิ่นว่าพายุจะผ่านมา อิทธิพลของพายุมันจะผ่านมาทางนี้นะครับอาจจะเฮ็ดให้ฝนตกในจังหน่อยเฝ้าไปเลาะน้ำกันครับ ผมมาสายในจังหน่อย บรรยากาศถือว่าคึกคักขนาดเลยครับ เบิ่งรอชมบรรยากาศน้ำกันทั้งนี้ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกมีปลาดุกมีหวก ปลาดุกหวก คั่วให้แล้วก็มีครับกบใหญ่ก็มี ปลากบแล้วไหม ปลานิลโลละ70 บาทตัวนี้ถั่วงอกงามๆครับ ข้าวเหมางามๆเปื่อยเป็นยังไงเฮ็ดฟางเขาคือหดเขาเรื่อยล่ะ
เฮ็ดรุ่นสองจ้ะ
อ๋อรุ่น2แล้ว ต้องรออีกแม่นบ่ครับบัดนี้
แม่นจ้ะรอรุ่นแรก
รออีก
กำลังจับเม็ด
กำลังจับเม็ดอีกบ่เกิน 4-5 มื้อเนาะอาทิตย์หนึ่งประมาณเนาะ
ประมาณอาทิตย์
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ตอนนี้เอ๋ยเรามาขายข้าวเหมาถ่าข้าวเหมาอ่อนๆงามๆคือเก่า โลเท่าใดครับตอนนี้ข้าวเหมา
โล150จ้ะ
150ข้าวเมางามๆเลยครับพี่น้องครับข้าวเหมาอ่อนๆเลย เดี๋ยวไปเลาะทั้งในน้ำกันครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าฝนบ่ตก บ่แน่ครับมื้อนี้บ่ายๆฝนอาจจะมา เครื่องจักสานของใช้ในครัวเรือนก็มี บรรยากาศกำลังคึกคักเลยครับช่วงนี้ ปลาเผาปลาเผา เป็นอย่างไรเนาะทางนี้หมานอยู่ป่ะครับ ไปเนี่ยอยู่ <laughs> ไปเรื่อยๆ หอยลวกหอยลวกเบาอุบล ตั้งอยู่หมองนี้เลยบ่ครับหรือว่าแล้วแต่มื้อหออยู่นี่เลย ตลาดนัดเสาร์วันอาทิตย์เด้อพี่น้องครับผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุน อ้ายเราเบาอุบล พาดคนหลายอยู่ด้วยเนี่ย แอดมินพาเลาะชมบรรยากาศครับ สายนี้จะเป็นสาย เป็นแถวที่ว่าขายของพื้นบ้าน อาหารพื้นบ้านเฮาครับเจ้านี้ผักกระแยงนาหอมๆเลย กระแยงนาหอมๆ กองใหญ่ๆทางนี้เป็นผักอันนี้ครับ ผักกั้นจอง ของป่าของหัวของสวนครับมุมทางนี้ โอ้เถา งามๆเลย มีเถามีผักเม็ก งามๆ กำลังมาเท่าช่วงนี้ครับ ผักกระเม็กผักเถา มันกินหยังเนาะทางนี้เนาะ กินมะเข่ง <laughs> เฮ้ยกากหลาย หมากบัวหมากบัวปลาเต็มเพียนหยังเนาะทางนี้เนาะ ปลาเต็มสไตล์ไทยบ้าน <laughs> เรากำลังซองจองอยู่สวัสดีครับผมมาครับไอ้เก่งบ่ครับ เสื้อซ่าโอ้ ปลาเลาะน้ำกันเบิ่งอัวกบปุ่น มาเป็นตาอันแซ่บอยู่หึ อีหยังซั่น อีหยังซั่น
มัมกบจ้ามัมกบมัมกบมัมกบจ้า
มัมกบ
ยามมื้อเช้าเพิ่นว่า กบผูกคอตาย
ว้าย <laughs> มัมกบมัมกบ
3 ตัว 100จ้า
มัมกบอัวกบ เอาไปย่างครับหอมๆเลย3 ตัว 100เท่านั้นเด้อพี่น้องผักนางอ่างหญ้าบ้านเฮาครับกำลังออกมาทางนี้ ช่วงนี้ฤดูกาลนี้ก็จะเป็นพืชผักทางการเกษตรนำครับเพราะว่าช่วงหน้าฝน สิเป็นบักถั่วบักแตงนะครับพี่น้องมันปลูกได้แต่ว่าพอเป็นผักอย่างอื่นมันจะปลูกยากนะครับหน้าฝนเพราะว่ามันจะเน่าจะเปื่อยนะ มันจะปลูกได้ดีเลยก็คือมันถั่วมันแตงครับช่วงนี้ ป๊าดมากันนี้แล้วมางามเถอะ หมากลิ้มไม้หมากลิ้มไม้ครับ เพิ่นขายหน่วยจักบาทละแม่นั่น หน่วยละ10 บาทยังอ่อนอยู่เด้นี่เนาะครับเนาะ ป๊าดหน่วยบักใหญ่เลยไหม ลูกลิ้นฟ้าเอาไปกินกับป่นกับแกงหน่อไม้ไปซั่นละครับ บรรยากาศคึกคักคือเก่าครับตลาดนัดเช้าบ้านหัวนาเด้อพี่น้องครับมีทุกเสาร์วันอาทิตย์ครับอยู่ที่ตลาดที่บ้านหัวนาครับตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีบ้านเฮา ยายเราได้ปลาใหญ่ไหม
ได้ลาบได้หลายเติบเลยนี่เนาะ
ปลาตอง กับผักเม็กอยู่ข้างกันเลยลาบปลาตองกินกับผักเม็ก ส่วนทางนี้ก็ช่วงนี้บ่มีเห็ดเด้อพี่น้องครับเห็ดบ่ค่อยมี มีแต่ของหัวของสวน ปูนาก็มีครับเริ่มมาแล้วปูนาบ้านเฮา ปูนาถุงละ20 บาทของปลาก็มีตัวหัน ทั้งมิม ทางนี้จะเป็นพวกปลาตองครับ
อังว่าสด
ปลาตองเขาขายยังไงครับเด้อ อ๋อโลละ60 บาทเท่านั้น ปลาตองจะแม่นพอเอาไปลาบเนาะพ่อเนาะ คันผู้ดูเห็น <laughs> โลละ60 บาทเท่านั้นครับ ของแซ่บของแซ่บต้องขยันทำเพิ่นเนาะ ไปเดี๋ยวยางชมบรรยากาศบ้างพี่ครับ โอ้มื้อนี้คนคือหิวปลานี่แท้ ปลามีแต่ผู้หิวปลาเพิ่นขายอยู่ร้านไหนเนาะ โอ้พี่ร้านแม่น้อมสิครับ ปลามีเจ้าใดเนาะมาขายปลาไอ้นี่คือหลายแท้ตัวนี้ห่านแม่น้อมครับ สุดยอดบรรยากาศคือเก่าครับห่านแม่น้อมห่านของปลาปลาโขงลูกค้าเพิ่นหลายคือเก่าพี่น้องครับตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์ครับบ้านหัวนาตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีบ้านเฮาครับ มื้อนี้แม่น้อมปลาโขงเพิ่นหลายเด้อพี่น้องปลาตองกายปลาอีกำอีตูปลาเอิญครับ ปลาเอิญปลาโจก ลูกค้าเพิ่น ค้างแน่ คว้าให้นำ คักหลายครับแม่ค้าขายอะไรขายหน่อยเลยตลาดนัดเสาร์วันอาทิตย์ได้อพี่น้องครับอยู่หาดแม่น้อม หาดของปลาปลาแม่น้ำโขงครับ ขายดีขนาดเลยขายดีทุกนัดลูกค้าเพิ่นหลายทุกนัดเลยครับ ตาสอน ปลาไอ้นี่พี่น้องกับปลาสวายเขาเอิ้นบึกไหวฮะนะโลละ50 บาทเท่านั้นเด้อ คึกคักขนาดเลย มีสับมีคั่วให้พร้อมนะครับบริการสับให้นำ ขางเนี่ย คักหลาย เอาลูกค้าเพิ่นออกแล้วเดี๋ยวผมพามาส่องเบิ่งจักหน่อย เพิ่นจะมีปลาตองเด้อพี่น้องครับตองไก่ ตองไก่ตัวใหญ่ๆตัวนั้นน่าจะเป็นบึกไหวหรือว่าปลาสวายนะบางคนก็เอิ้นสวายครับ สวายแดงกันนะพี่น้องมาจากเขื่อนลำปาวครับเด้อ แล้วก็จะมีปลาเอิญตัวไล่ๆพี่น้องครับ ปลาเอิญอีกำอีตู ปลาโจก ปลาขบปลาย่อนไปซั่นละ อ๋อทางนี้ก็แมงจีรอ จีรอจิปม หลายคือเก่าครับอยู่ตลาดนัดเช้าบ้านหัวนาเด้อครับตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์ บ้านหัวนาครับ มีกบนามาพร้อมพี่น้องพี่ กบนา กบนาก็มี <laughs> มีกบนาผักกระแยงมะขามพร้อมเอาไปต้มใส่กัน จังไดพ่อคือซองไก่แต่ครับ <laughs> มันเป็นกบมันล่ะ กบอันกบนาอยู่บ่พ่อกบนามาแต่ทางผลบ่
กบหน้า กบหน้า
แม่ค้าอันเพิ่นถามจักบาทถุงละ100ถุงละ100กบนากบนาครับ ถุงละ100เด้อพี่น้องครับ มื้อนี้แมงจีรอบเจ้าขายหลายปานใด โอ้เพิ่นเหมาแล้ว โอ้100ตัวต่อ120บาทเนาะ เพิ่นเหมาแล้ว อ๋อแม่น้อม สวรรค์หันแม่น้อมครับหันของปลาแม่น้ำโขงมีสุยางสุแนวครับอยู่ตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์บ้านหัวนาเด้อพี่น้องครับตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐเบิ่งพี่น้องบ้านเฮา หาซื้อปลาโขงครับพุ่นนะปลาหลายคือเก่าขายดีคือเก่าครับ
ไปเอามันบ่งามเจ้าออกมา
<laughs> นี่แม่คือ
มองได้ก็เอามากมองได้ก็เอา
เห็นเพิ่นแกะใหม่มันก็งามแล้วเนาะแม่เนาะตัวงามอยู่ในถุงเว้ย
ตอนนี้มัน60 บาทค่ะ
กบมี60กับ120
เอา
มีหลายแนวอยู่เลยพี่น้องครับ หอยหอม หอยหอมห่านแม่น้อม เพิ่นกำลังวุ่นวายกับการขายของของเพิ่นอยู่ครับขายดีเด้อห่านแม่น้อมครับ
กบหน้าจ้ะ
กบนากบนา
กบหน้า มาแต่ละ
กบนาต่างประเทศครับ ขามโค้งมา <laughs> กินปลามาน้ำโขงจังมามันโตอ้วน <laughs> โอ้บรรยากาศคึกคักครับคึกคักมุมทางนี้ล่ะ หลายคักพี่น้องครับ ไปผมพาไปเบิ่งซอยไหนเนาะวันนี้ก่อน แล้วเราจะเลาะมุมไหน แอดมินก็ไปบ่ถูกคนหลาย บรรยากาศที่ว่า บรรยากาศ ดีครับมื้อนี้ฝนมันบ่ลงเม็ดหั้นนะ คึกคักขนาดเลย นี่เป็นร้านแม่รอนครับร้านแม่รอน ห่านแม่รอน มีปลาอันนี้ได้พี่น้องสวายแดง บึกไหว เป็นไข่กิโลละ50 บาทเท่านั้นเด้อ มีทั้งปลาหมักปลาสด มีกบมีลูกต่อ กบกบกบ <laughs> ลาเอาบ่กบ เอาไปโดดเล่นได้ไปคุบมันแบบนี้ <laughs> นี่ลูกต่อมีบักเข่งด้วยครับห่านแมลอนครับ ห่านของปลาเพิ่นนะลูกต่อเพิ่นงามๆเลย ไปเดี๋ยวรอเบิ่งทางพี่ครับ หมอลำไปใส่เนาะบัดนี้เนาะ บรรยากาศตลาดเช้าบ้านหัวนาครับคึกคักคือเก่าคึกคักทุกนัดครับตลาดนัดบ้านเฮา ร้านพ่อโสร้านพ่อโสปลาเขื่อนช่วงมหันเพิ่นบ่ได้จับปลานะครับเขาเจ้าบ่ให้จับแต่ว่าช่วงนี้ปลาเพิ่นกำลังมา มีปลาส้มปลาแห้งปลาแผ่น ปลาตอง ปลาตองปลากระสูบ ใครแน่ใครแน่มื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะแม่เนาะ
โอ้ยเกือบว่าหัน
เกือบคือกันว่า
เกือบ
<laughs> บ่
เอาลงมามันตกเลยอยู่อันแถวไอ้บ้านโนนพัฒนา
อ๋อมันตกอยู่ทางพุ่น
เจ้า ตกหันบ่แห้งแห้งมาแห้งมาเนาะว่า
<laughs> แห้งยานมันแห้งบ่แม่
เออ
แม่ข่อยได้หลายแนว
อีแลจะบ่ได้ขี่ยางบ่เบิดแล้วบ่
มีเห็ดตะไคร้มีเท่าด้วยครับนำอีแม่มื้อนี้
บ่จักว่าเราได้มา
หลายอย่างอยู่มีเอียนพร้อม ปลาไหลใส่ท่อหายใจให้พร้อม
เออแม่น ปลาไหลใส่ท่อหายใจ
มีปลาไหลปลาช่อนครับใส่ท่อให้หายใจนำ ไปรอเบิ่งนำกันครับ ทางบ้านเฮา สวัสดีครับ ทางบ้านเฮาสินค้าก็สิอยู่ประมาณนี้ครับเฮ็ดบ่ค่อยหลายหั้นนะ
ตามาเพื่อจะสองโต
คือบ่มีแมงจิรอเอื้อยแม่เนี่ย
เบิ
เบิดจิรอ
บ่หลายมื้อนี้ได้บ่อยากบายหลาย
<laughs> ย่านฝนมาแม่นบ่ <laughs> เอื้อยเรามีกบนาด้วยครับมื้อนี้กบนาก็เหลือซ้ำนี่บ่ครับกบนาขายดีตัวละ กบนา กบนา กำลังโดดหยอบๆอยู่ครับถุงเท่าใดนี่เอื้อย
ถุงละ50จ้ะ
50 บาทถ้าเฮาขายเป็นโลล่ะ
โล160
บ่แพงเนาะ
อันนี้ครึ่งกิโล80 บาท
มันลงมาแล้วเนาะแต่ก่อนอยู่180 บาทเด้อครับตอนนี้ลงมาแน่แล้ว
ลงมาแล้วอยู่ราคานี่ละซอมเบิ่ง
ประมาณ105 106นี่เนาะ จะอยู่ประมาณนี้ครับกบนาถือว่าบ่แพงซ้ำเนี่ย ทางพี่อีแม่ก็มีแต่กบนา กบนา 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 สินค้าพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาลบ้านเฮาครับมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลมันนะ ช่วงนี้จะเป็นกบนาแมงจิรอจิปมไปซั่นล่ะพี่น้องครับเห็ดบ่ค่อยหลายเด้อตลาดนัดเสาร์วันอาทิตย์บ้านหัวนานี่ครับ เห็ดมีแต่ว่าบ่หลายครับ ฝั่งนี้เป็นปลา ปลานิลปลาดุกตัวย่างตัวเผาตัวสด หอยนาปูนา บักเข่งผักนำฮั้วนำสวนครับทาง อ๋ออีแม่เราได้ปูนางามเข่งใหญ่ไหม ปูนากำลังมา งามเข่งบักใหญ่ แต่สมัยก่อนได้พี่น้องครับ ไอ้มันหลายแฮงนะเพิ่นจนได้เอาแบบ หาแนวไปฆ่าไปอันนั้นมันเนาะ ทุกมื้อนี้แทบจะเลี่ยงครับปูนาก็ได้หายากแฮงบ้านเฮา อีแม่ก็จนเก็บแล้ว แม่หน่อยฮ้านแม่หน่อยครับจนเก็บของล่ะ
เกือบเบิด
<laughs> เกือบเบิดละ ขายดีขายดีครับมื้อนี้อยู่ตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์ ยังปลาเคิงใหญ่ตัวหนึ่ง ร้านแม่หน่อยเด้อครับเพิ่นก็ขายของปลา ปลาแม่น้ำโขงคือกันอยู่ตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์บ้านหัวนาครับมื้อนี้ ไปเดี๋ยวเอาย่างมาทางพี้ครับ ชมบรรยากาศมาทางนี้นำกัน ติโต ฮ้านแม่น้อมคนยังรุมคือเก่า มื้อนี้แมงจิหล่อจิปมก็ขายดีคักเด้อครับ โอ้ มีฮอดกุ้งใหญ่ ผมสิพามาส่องบัดนี้ บางหันส่องบ่ได้คนหลาย แมงคาบเขียวถุงเท่าใดแม่น้อมเนี่ย นี่เด้อครับ ผู้ใดถามหาแมงคาบตัวเขียวๆ ฮ้านแม่น้อมมีเด้อ ทักแชทเข้าไปในเพจเพิ่นนะครับ เจ๊น้อมปลาแม่น้ำโขงสด ผู้ใดอยากได้หั้นนะ แมงคาบเขียว ผู้ใดอยากเอาไปปล่อยครับนี่ ปล่อยได้เด้อพี่น้อง มันบ่ทันได้ตุ๋ยเด้ มีแมงคาบเขียว มีหลายอย่างครับ ลูกต่อ หอยหอม อันนี้จะเป็นปลาเด้อครับ ปลาแม่น้ำโขง คักแน่อยู่ คว้านำบ่ทัน
100 หนึ่งก่อนเนาะแม่
มวยพามาส่องไกลๆ
เท่าใด 120 บ่ 105 บาท น้ำ 100 เอาหัวปลาเนาะจ้ะ
ปลาแค่
เอา
ปลาเคิง
50 โลด เอาสามหัว
ปลาอีกำ อีตู ปลาโจก ปลาเอิน ปลาตอง เบิ่งลูกค้าเพิ่นครับ ยังหลายคือเก่า กำลังอ้วนอัวคือเก่า